สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะฮะ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จราชนัดดานะครับเอวเล็กมีกำไลนะหลังพระศิวลี พร้อมกรอบเงิน อย่างดีนะครับ <coughs> พระเนี่ยพันห้าเนี่ยไวๆอยู่แล้วนะอันนี้เลี่ยมกรอบเงินอีกประมาณ พันห้านะครับ แกะกระหนกลายหัวสิงนะนี่ดูพระ <coughs> พร้อมกรอบเงินนะกรอบเงินนี่ ยังไม่ได้ใช้เลยนะไม่มีดำเลยนะเอา สองพันนะสองพันใคร ไวก็ปิดเลยนะครับ พระ ที่ห้าพุทธศตวรรษนะครับ ทูโทน ทูโทนแบบไม่ธรรมดานะครับแบบไม่ธรรมดา นะ ไม่ธรรมดาเนี่ยพอจะดู พอใครดูออกไหมว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ พระสวย นี่ไฮไลท์นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าปางปาฏิหาริย์นะครับประมาณว่า เหมือนองค์พระเนี่ยลอยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ เพราะช่วงล่างเนี่ยฐานจะไม่ติดนะครับจะเหมือนองค์ลอยได้เหมือนบินได้พูดง่ายๆนะครับเหมือนบินได้ ปางปาฏิหาริย์ พร้อมกล่อง ด้านหลัง ทูโทนนะทูโทนด้วย พิมพ์พิเศษหายากด้วยนะครับหน้าตาติดชัดด้วยนะ เอา หนึ่งพันนะครับหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะ หนึ่งพันบาทเท่านั้นจมูกโด่ง ยี่ห้าศตวรรษเนื้อดินปางปาฏิหาริย์ไม่เคยเจอมาก่อนแน่นอนนะครับหายากพิมพ์นี้ หนึ่งพัน บาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับแปะทองเร่งลาภ เนี่ยด้านออกจากวัดเนี่ยผมน่าจะประมาณ สองพัน นะถ้าจำไม่ผิด ด้านในเนี่ยมีใบคาถามาให้ด้วยนะครับสำหรับ ความเดิมนะมีใบคาถามาด้วย เจ้าของใส่ใบคาถามาให้ด้วย วิธีอาราธนาพระคำข้าว เดิมจริงๆนะครับ ด้านหลัง แปะทองเร่งลาภนะครับคำข้าวรุ่นสอง มีใบคาถาจากเดิมจากวัดนะ จมูกโด่งๆเลย พันหกร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อยบาท วันนี้ราคากำลัง ขึ้นนะครับ ของยิ่งหายากด้วย อ่ะ พันหกร้อยบาท ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ปีห้าสามรูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่ออิฐ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนี่ก็ ขึ้นชื่อเรื่องประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ ด้านก้นมีจานนะ มีรอยจานด้วย วัดจุฬามณี พร้อมกล่อง เอาหกร้อยนะครับ เอาแค่หกร้อยบาท <coughs> สมเด็จ รูปเหมือนรุ่นถวายน้ำสงฆ์นะครับ หลวงพ่อผัน วัดลาดเจริญนะครับ หลวงพ่อผันวัดลาดเจริญ พระรูปเหมือนเป็นเหรียญหล่อรูปเหมือน ถวายน้ำสงฆ์ถวายน้ำสงฆ์หลวงพ่อผันวัดลาดเจริญ <coughs> หลวงพ่อผันวัดลาดเจริญนะครับ หกร้อยบาท เหรียญหล่อเนื้อโลหะหกร้อยบาท อุ้ย เหรียญเงินนะครับ หลวงปู่คำพันธ์ โหสะปัญโยนะฮะ มุกดาหารสองห้าสามเจ็ดนะเนื้อเงิน หลวงปู่คำพันธ์เนื้อเงิน ปีสองห้าสามเจ็ด เลขโค้ดหนึ่งศูนย์สองแปดนะครับ โค้ดพอพาน ปัญญาบารมีนะเนื้อเงิน เอาพันสองร้อยบาทนะครับ หลวงปู่คำพันธ์เนื้อเงินพันสองร้อยบาท ชินราชหมื่นยันนะ รอบที่แล้วเนี่ยมาไปเปื่อยเลยนะ รอบนี้ได้มาพร้อมกล่องเลย เนี่ยออกพิมพ์หกหุ่นเชียงแสนบูชา สองพันห้าร้อย บาทจากวัดนะครับ ชินราชหมื่นยัน ชื่อเจ้าของแน่เลยคนจอง ราคาจองวัด สองพันห้าร้อย บาท ชินราชหมื่นยัน หล่อพิธีโบราณ น่าจะอุดกิ่งสอง สองลูกนะครับ พุทธสมาคมนะ ห้าศูนย์เก้า เนื้อนวโลหะ ชินราชหมื่นยันเอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทสวยมาก อ้วน สอง เก้าร้อยบาท อ้วนอ้วนล่ำล่ำ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ สองสี่เก้าศูนย์นะครับรุ่นนี้สองสี่เก้าศูนย์ สวยๆเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยสามหมื่นกว่านะครับสวยๆราคาปัจจุบันเนี่ยสามหมื่นกว่านะครับ ด้านหน้าก็สักประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะด้านหลังก็ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะยังเห็นอยู่นะครับ สองสี่เก้าศูนย์ กรอบเงินเนี่ยก็สักประมาณพันนะประมาณพันหนึ่งกรอบเงินแท้นะครับ หลวงพ่อโสธร สองสี่เก้าศูนย์พระหลัก เอาสองพัน สามร้อยแล้วกันนะสองพันสามร้อยบาทนะครับ สวยๆสามหมื่นกว่าขายกันอยู่นะตอนนี้นะปัจจุบันเลยในกลุ่ม เอาสองพันสาม เหรียญหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธร สร้างโรงเรียนปีศูนย์เก้านะครับปีศูนย์เก้าปีลึกเอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท พระบูชารัตนะนะครับรัตนโกสินทร์นะครับบูชายุครัตนโกสินทร์ เดิมๆยุคต้น พระบูชารัตนโกสินทร์ พระบูชารัตนโกสินทร์ศิลปะสวยงาม เอาพันแปดร้อยนะครับพันแปดร้อยบาท ใครศึกษาศิลปะรัตนโกสินทร์ แนะนำเลยนะครับพันแปดร้อยบาท ใส่ตู้โชว์สวยนะรุ่นนี้ <coughs> ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับไม่มีเข็มนะสวยๆ ผิวกระจกนะจมูกโด่ง พระศกจุดนะครับผิวกระจก สวยแชมป์นะครับ พอกับองค์ที่แล้วเลยเอาพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท กำแพงแก้วสมเด็จกำแพงแก้วหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกปลุกเสกนะครับ หน้าตาติดชัดนะต้องบอกว่า องค์ที่มีหน้าตาติดชัดเนี่ยเพิ่งจะเห็นเป็นองค์แรกนะครับที่มีหน้าตาติดชัดแบบนี้นะ ปกติหน้าจะไม่เห็นนะครับเนี่ยนี่หน้าตาติดชัด คมชัดทุกสัดส่วน เอาพันร้อยเอาแค่พันร้อยเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อขาวเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่นะฮะ หลวงพ่อขาวเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อขาวอนาลโยนะครับเนื้อนวะโลหะ พิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อขาวเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่ เอาพันแปดนะคะเล่นกันเกิน เอาพันแปดร้อยบาท จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับโค้ดเดียว นะถ้าเป็นสองโค้ดนี่จะเป็นแจกทหาร หลังจะเป็นตอกสองโค้ดนะไปแจกโค้ดทบเพิ่มเพื่อแจกทหารนะตอนแรกจะตอกเป็นโค้ดเดียว จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย เอาสองพันบาทนะครับสองพันบาท เหรียญรวงข้าวหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะฮะหกร้อยบาท นี่ก็เหรียญประสบการณ์หลวงพ่อยิดรวงข้าวเหรียญหลักนะหกร้อยบาท ปิดตามหาลาภเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ มหาลาภเนื้อเงินมถนะครับตอกวถได้โค้ด เจ็ดห้าหกนะครับหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อเงิน หนึ่งพันบาทนะไวๆหนึ่งพันบาท เหรียญหล่อนะครับเนื้อตะกั่วชุบทองนะหลวงปู่ดุล เออไม่ใช่หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับปีหนึ่งเก้านะ รุ่นนี้แพงนะครับ หลวงพ่อวัดดอนตันเป็นเนื้อตะกั่วชุบทอง ปีสองห้าหนึ่งเก้า ท่าวังผานะครับ จังหวัดน่าน ปีหนึ่งเก้านะเอาแค่พันเจ็ดร้อยนะพันเจ็ดร้อย เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับ หลังหลวงพ่อเจริญนะ ออกวัดพับพาบล็อกสายฝนนิยม หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ เอาพันหกร้อยนะครับหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญบล็อกสายฝนนิยมหนึ่งพันหกร้อยบาทนะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ